ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำกันเสมอว่าเป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใคร อย่างมงายนะครับ มันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับ ถ้าอยากดูให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็สามารถติดต่อมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ครับผม โอเค หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้คือ ลักษณะของคนที่ใช่ ลักษณะของคนที่ใช่ของคุณเป็นยังไงนะ ลักษณะของคนที่ใช่ มีไพ่ยิปซีให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีแดง กองที่สองสีเหลือง กองที่สามสีม่วง เลือกมาเพียงกองเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลักษณะของคนที่ใช่ของคุณเป็นยังไง โอเคครับ ไปครับ โอเคครับ คุณกองที่หนึ่งนะครับ กับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ลักษณะของคนที่ใช่ของคุณจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่ The Moon The Empress สิบเหรียญ แล้วก็สุดยอด The Sun โอ้ มีสิบเหรียญกับ The Sun สุดยอด เดี๋ยวไปดูกันนะ อ่า The Hierophant สองดาบ อืม Ace of Pentacles เจ็ดดาบ ไพ่ทั้งหมดหน้าไพ่โดยรวมดีแม้จะมีสองดาบกับเจ็ดดาบ ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ซึ่งคุณมี The Sun ลักษณะคนที่ใช่ของคุณจะเป็นมีความเป็น Empress ดูมีออร่า มีอำนาจบารมี ดูมีความสูงส่งในตัว และน่าจะเป็นคนที่มีฐานะสิบเหรียญ น่าจะเป็นที่คนที่มีฐานะ ไม่ว่าจะร่ำรวยเงินทองหรือเป็นคนมีชื่อเสียง มีหน้ามีตาทางสังคม อ่า หรือจะทำงานตำแหน่งสูงๆ ก็มีคนนับหน้าถือตาก็เป็นไปได้นะครับ ได้หมดเลย The Moon เขาหรือเธอนะครับ คุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ที่มาดูนะครับ เขาหรือเธอความเป็น The Moon ความเป็น Empress นี้ อ่า เขาหรือเธอจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนนิดหน่อยนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปซีเรียสมาก คนเราจะให้อารมณ์คงที่เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นขึ้นลงลง เขาคนนี้หรือเธอคนนี้จะเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนสักหน่อย แต่เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ ซึ่งเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันผมมองไปที่ดาบ มันเป็นเสน่ห์ของเขาทำให้เขาแบกภาระหนัก อืม ไอ้ดาบเนี่ยมันกลายเป็นภาระหนักของเขา คือจะมีคนมาชอบเขาเยอะนะ จะมีคนมาชอบเขาเยอะ แล้วเขาก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ในการที่จะให้มิตรภาพกับทุกๆคนได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมทั่วหน้า เออ ลักษณะคนที่ใช่ของคุณจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจล่วงหน้าไว้เลยว่าคนที่ใช่ของคุณเนี่ยนะ เขาจะมีคนเข้ามาหาเยอะ เออ เขาจะเป็นคนที่ดูเพียบพร้อม ค่อนข้างมีทุกอย่าง แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคบหาเขาจะ มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับเขาเนี่ยคุณอย่าไปจู้จี้จุกจิกเขามาก อย่าไปถามเซาซีเขามากว่าคนนั้นใครคนนี้ใครเพราะชีวิตเขามีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยเออ เขาเป็น The Sun เขาเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนให้หลายๆคนให้ใครต่อใครได้นะรวมถึงคุณด้วย และเขาก็จะอย่างที่บอกมีความเป็น Empress มีความเป็น The Moon อารมณ์เขาจะแปรปรวนเนื่องจากตัวเขาเองต้องพบกับคนหลากหลายต้องรับมือกับคนหลากหลายที่เข้ามานะคุณกองที่หนึ่งนะคุณต้องเข้าใจเขาด้วยอย่าไปเซาซีอะไรเขามากให้คุณเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาไปก่อนถ้าถ้าเจอกันรู้จักกันแล้วนะ ถ้ายังไม่รู้จักกันก็ค่อยๆเข้าหาเนียนๆค่อยๆเข้าหาอย่างสุภาพเพราะว่าคนเข้าหาเขาเยอะเหลือเกินคุณกองที่หนึ่ง นะคนที่ใช่ของคุณมีคนเข้าหาเยอะเหลือเกิน จะเป็นลักษณะของคนที่มีความโดดเด่นอย่างที่ว่ามีความร่ำรวยอย่างที่ว่าหรือทำงานมีหน้ามีตาคนรู้จักเยอะคนเข้าหาเยอะอย่างที่ว่านะคุณกองที่หนึ่งนะ ก็ขอให้โชคดีกับ มิตรภาพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับคนที่ใช่ของคุณจะเป็นคนลักษณะดังกล่าวนะครับคุณกองที่หนึ่ง ค่อยๆเข้าหาเขาอย่ารีบร้อนอย่าเร่งรัดแล้วจะดีครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณกองที่สองนะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้คนที่ใช่ของคุณมีลักษณะยังไงอ่าลักษณะของคนที่ใช่ของคุณเป็นยังไงนะ คุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้า Justice Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ อ่าราชินีถ้วย สี่เหรียญ เจ็ดถ้วย เจ็ดไม้เท้า แปดไม้เท้าอืมไม้เท้าเยอะวันนี้ ลักษณะของคนที่ใช่ของคุณจะเป็นยังไงคนที่ใช่ของคุณมีลักษณะเป็นยังไงคุณกองที่สองอัศวิน Justice เด็ก Queen เขาหรือเธอนะเขาหรือเธอเขาหรือเธอซึ่งคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เขาหรือเธอของคุณที่คุณจะเป็นคนที่ใช่ของคุณจะมีลักษณะเป็น มีความเป็นควีนในตัวเอง มีความยุติธรรมซื่อสัตย์มั่นคงในตัวเองและมีความเป็นเด็กในตัวเองและมีความค่อนข้างใจร้อนใจอ่าใจร้อนคิดเร็วทำเร็ว ผมมองได้ว่าลักษณะคนที่ใช่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับแวดวงของข้าราชการเจ้าหน้าที่หรืออะไรสักอย่างที่ต้องใช้ความเด็ดขาดความยุติธรรมแล้วก็ มีพลังมีอำนาจบารมีนับมีคนนับหน้าถือตาเยอะนะ แต่โดยบุคลิกโดยเนื้อแท้แล้วเขามีความเป็นเด็กๆในตัวเองสูง เวลาทำงานเขาจะเป็นผู้ใหญ่เป็นมีความรับผิดชอบสูง ต้องทำงานหนักมีความดิวดิวกับผู้คนเยอะแล้วก็ประสานงานกับผู้คนเยอะเจรจาต่อรองแล้วก็ใช้ความคิดเยอะในการทำงานแต่เวลาส่วนตัวเขาจะมีความเป็นเด็กๆสูง เขาจะสบายๆเวลาส่วนตัวเขาจะสบายๆ กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ แต่จะค่อนข้างค่อนข้างใจร้อนอย่างที่ว่าอยากเห็นผลอะไรเร็วๆแล้วก็คิดเร็วทำเร็วคิดปุ๊บทำปั๊บนึกจะไปก็ไปเลยนึกจะทำก็ทำเลยคุณต้องเข้าใจเขาด้วยคนนี้นะ สี่เหรียญเจ็ดถ้วยอ่า เจ็ดไม้เท้าแปดไม้เท้าเขาทำอะไรก็สำเร็จคนคนนี้เออเขามีโปรเจกต์มากเขาจะเป็นคนที่ชอบการแข่งขันกับตัวเองหมายถึงว่าเขาจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอและสิ่งที่เขาทำก็จะนำความสำเร็จให้เขาเรื่อยๆ เขาจะเติบโตด้วยตัวเองแล้วก็เติบโตไวด้วยอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนคิดเร็วทำเร็วคิดเลยทำเลยแล้วก็จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ เขาจะเป็นคนที่พึ่งพาได้มีความยุติธรรมอย่างที่บอกมีความ ซื่อตรงอ่ะอ่ะ ยึดมั่นในความซื่อตรงยุติธรรม แล้วก็มีความเป็นควีนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตามหน้าไพ่ควีนคือ พลังบารมีของความเชื่อถือได้เป็นที่พึ่งได้แล้วก็อำนาจวาสนา แล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่ในใจอย่างที่บอกมีความเป็นเด็กอยู่ในใจลึกๆคือเป็นสองบุคลิก เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนเมื่อทำงานเขาจะเป็นผู้มีความรับผิดชอบสูงสุดแต่เมื่ออยู่บ้านเมื่ออยู่เวลาส่วนตัวเขาจะมีความเป็นเด็กๆซนๆสบายๆกินกินนอนนอนพักผ่อนเออนะ ประมาณนี้คุณกองที่สองลักษณะของคนที่ใช่ของคุณจะเป็นประมาณนี้นะครับคนที่ใช่ของคุณจะมีลักษณะดังกล่าวคุณกองที่สองถ้าได้พบเจอก็ขอให้ค่อยๆดูใจค่อยๆศึกษากันไปค่อยๆคบหากันไปอย่ารีบเร่งอย่าเร่งรัดนะครับเขาเป็นคนดีเขาพึ่งพาได้อย่างที่บอกแล้วก็ เขาจะค่อนข้างเติบโตแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะ อย่างที่บอกค่อยๆดูกันไปแหละนะขอให้โชคดีนะครับคุณกองที่สองโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่สามนะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในหัวข้อวันนี้คนที่ใช่ของคุณลักษณะจะเป็นยังไงลักษณะของคนที่ใช่ของคุณจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่สิบถ้วยเฮ้ Strange High Priestess เด็กถือเหรียญ เก้าเหรียญอ่า The Star The Empress และ The Moon คนที่ใช่ของคุณมีลักษณะยังไง ลักษณะของคนที่ใช่ของคุณเป็นยังไงจากไพ่กองนี้ผมมองว่าสิบถ้วยขึ้นมาก็โอ้สุดยอดละจะเป็นคนที่นำความสุขมาให้คุณนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะรอคอยความรักรอคอยมิตรภาพหรือรอคอยความสุขอยู่คนคนนี้จะนำความสุขมาให้คุณคนที่ใช่คนเนี้ย เขาเป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงนะ Strange มีความแข็งแกร่งทั้งทางกายทางใจอาจจะสื่อได้ถึงว่าเป็นคนที่มีพละกำลังเช่นนักกีฬาทหารเจ้าหน้าที่หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับอาชีพโดยตรงอาจจะหมายถึงคนที่คนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง มีพลังใจแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีคุณธรรมสูงก็ได้ High Priestess นะเด็ก Page of Pentacle เด็กถือเหรียญ เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวมีความเป็นเด็กซ่อนอยู่หมายถึงว่า ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน ต่อหน้าผู้คนเวลาทำงานจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่เวลาส่วนตัวเขาจะมีความเป็นเด็กซ่อนอยู่นะ มีความซุกซนซ่อนอยู่ เก้าเหรียญมากับสิบถ้วย น่าจะเป็นคนที่มีฐานะเลยแหละ เออ เป็นคนที่มีฐานะความมั่นมั่นคงมั่งคั่งทางทางการเงิน หรือว่าจะเป็นคนที่ หน้าที่การงานดี การศึกษาดี ชาติตระกูลดี แล้วก็มี Empress ประกบด้วยเนี่ย ชัดเจนเลย Empress เก้าเหรียญ สิบถ้วยเนี่ย ค่อนข้างไฮโซ high class เลยล่ะ ถือว่าเป็นคนที่มีเพียบพร้อมเลยนะ คนคนนี้คนที่ใช่ของคุณ The Moon เขาหรือเธอจะค่อนข้างอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนได้ง่ายตามสภาวะอากาศเล็กน้อยนะ อย่าถือสาเขามาก เพราะว่าคนเราก็มีหลายปัจจัยหลายอารมณ์ให้คิดให้ทำนะ อารมณ์จะค่อนข้างแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงได้ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่สามารถ ทำสิ่งนี้ก็ได้ ทำสิ่งนั้นก็ดี เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย อ่าฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเป็นคนใจแกร่ง อ่า เป็นคนใจแกร่ง แต่ลึกๆแล้วมีความเป็นเด็กซ่อนอยู่ มีความซุกซนซ่อนอยู่ คนที่ใช่ของคุณจะเป็นลักษณะดังนี้ชัดเจนเลยนะ ทีละข้อนะ ทบทวนนะ เป็นคนใจแกร่ง มีความเป็นเด็กซ่อนอยู่เวลาส่วนตัว แล้วก็ มีความมีอำนาจบารมี มีวาสนา ดูดี มีชาติตระกูล การศึกษาสูง ทำงาน มีหน้ามีตา คนนับถือเยอะ แล้วก็ มีความเป็นดาวเด่น อืม มีความเป็นดาวเด่นในสังคม ผู้คนจะให้ความสนใจเขาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้คบหากันเนี่ย คุณอย่าอย่าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาเยอะ อย่าไปจุกจิกถามเยอะว่าคนนั้นใครคนนี้ใคร เพราะว่าคนจะเข้าหาเขาเยอะ เขาไม่มีเวลามาตอบคุณ ถ้าคุณเซาซีเขาเยอะเนี่ย เขาจะรำคาญด้วยนิสัยเด็กๆของเขาเนี่ย เขาจะรำคาญมาก และไม่อยากให้ใครมาเซาซีนะ คนที่ใช่ของคุณเนี่ย แล้วจิตใจเขาแกร่ง ถ้าเกิดเขารำคาญคุณมากเขาตัดคุณได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าเซาซีกับคนนี้ เออ อย่าล้อเล่นกับคนนี้ เขาใจดีแหละ เขามีความเป็น Empress เขาใจดี แต่เขาจะรำคาญกับพวกคำถามจุกจิกคำถามงี่เง่า อย่างี่เง่าใส่เขา คนที่ใช่ของคุณเป็นคนเพียบพร้อม แล้วก็รำคาญเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆ อย่าจุกจิกกับเขา โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกับมิตรภาพใหม่ๆ หรือความรักใหม่ๆ กับคนคนนี้คนที่ใช่ของคุณคุณกองที่สามจะเป็นลักษณะดังกล่าวครับผม โอเคครับ ก็ครบสามกองแล้วนะครับ กับหัวข้อในวันนี้คนที่ใช่ของคุณมีลักษณะยังไงนะครับ ลักษณะของคนที่ใช่ก็ย้ำเสมอนะครับว่าเป็นการดูดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใคร อย่างมงาย มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงมากขึ้นก็ติดต่อมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ